ไม่ต้องเปิดหลายเว็บไซต์อีกต่อไป NotebookLM ได้เพิ่มฟีเจอร์ Deep Research ให้กับสายงานวิจัย ไม่ว่าจะสรุปบทความ วิเคราะห์ หรือค้นหาวิจัยเพิ่มเติม ก็สามารถครบจบใน เอ ไอ ตัวนี้ตัวเดียว เรียกได้ว่า NotebookLM เก็บเรียบเลยนะคะ เมื่อไม่กี่วันก่อนเขาได้เพิ่มฟีเจอร์อย่าง Deep Research มาให้สายงานวิจัยทำงานได้สะดวกสบายมากขึ้น แล้วเจ้า Deep Research เนี่ยทำงานยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เช่นเคยนะคะ ล็อกอินและอัปโหลดไฟล์เอกสารของเราให้เรียบร้อย จากนั้นสังเกตที่ช่อง Source ฝั่งซ้าย จะมีช่องให้ป้อน prompt เราก็พิมพ์หัวข้อเรื่องที่เราต้องการที่จะทำงานวิจัยได้เลยค่ะ แล้วเราเลือกได้ว่าจะ search ข้อมูลผ่านเว็บหรือ Google Drive ถัดมาเราก็เปลี่ยนจาก Fast Research เป็น Deep Research ได้เลย จากนั้นก็กด Generate ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะรอนานประมาณ สี่ถึงห้า นาที แล้วเราก็จะได้รายงานวิเคราะห์ และแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมที่เขาค้นเชิงลึกมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ กดดูแหล่งข้อมูลก่อนที่จะเพิ่มเข้ามาในงานของเราได้ เขายังจะบอกไว้ด้วยนะคะ ว่าข้อมูลไหนที่ถูกนำมาใช้ในการเขียนรายงาน และข้อมูลไหนที่ไม่ถูกนำมาใช้ในการเขียนรายงานค่ะ จากนั้นก็ Import ข้อมูลก็จะเข้ามาอยู่ในโน้ตบุ๊กของเราเรียบร้อย แบบนี้สายวิจัยก็สามารถครบจบใน NotebookLM ได้เลยค่ะ ติดตาม เอ ไอ ใหม่ๆ ได้ที่ศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยขอนแก่น และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ